เนื่องจากว่าการที่ฉันมาเล่นเกมผีเนี่ยมันจะต้องมีเหตุผลอยู่แล้วนะ ไม่งั้นอยู่ดีฉันคงไม่มาเล่นนะ บริษัท BandaiNamco รู้จักปะคือเขากำลังจะเปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ e-commerce ในอนาคตน่าจะมีอย่างอื่นที่เกี่ยวกับเกมมาขายในเว็บด้วยนะ แต่ตอนนี้เท่าที่ที่เปิดดูเนี่ย ก็ยังเป็นเกมส่วนใหญ่แต่ซื้อง่ายเสียเงินง่ายครับแหม่ตอบโจทย์คนยุคใหม่สมัยใหม่จริงนะครับ เงินหายากใช้ง่ายครับ ถูกต้องที่สุดแล้ว นี่ที่ฉันตัดสินใจเนี่ย เพราะฉันไม่รู้จริงๆว่ามันคือเกมผีนะฉันจะต้องให้ความเห็นกับเกมผีเกมนี้ที่ไม่มีข้อเปรียบเทียบใดๆ เพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมผีที่ดีที่สุดในชีวิตที่ฉันเคยเล่นเลยแหละ เพราะฉันไม่เคยเล่นเกมผีเกมไหนเลยนะ ฉันเริ่มเลยดีกว่า ถามจริงเหอะ ถ้ามาตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยฉันไม่โอเคอย่างแรงเลยนะ เอ้าเรากำลังไปผิด
It's fine, just a quick detour.
ทาง
It's not fine.
เฮ้ย it's okay มันไปได้ ใจเย็นๆ ทางนี้ก็ ไปได้
Please, John, could you not patronize me?
Can you keep it down, please?
เฮ้ย
Tanya's late. She always is these days.
ฉันต้องเลือกอะไรอย่างนั้นเหรอ มันพูดอะไรวะ เขาก็สายตลอดนั่น แหละ
Tanya has always been late.
ทันอย่างกับ สายตลอดแหละ
Nah, not really.
อ่า ไม่ใช่ อย่างนั้นซะหน่อย
Only since she's been seeing
ตั้งมันจริงๆมัน
him.
เกิดจาก
That guy's no good for her.
หลังจากที่เขาเจอเขาคนนั้น น่ะ
All that new age bullshit.
ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันแย่มาก
Reminds me of some creepy cult.
บวกไหม ทำเป็นหงุดหงิด ฉัน หงุดหงิด
He's being even more annoying than usual tonight.
นี่ ล่ะบวกแม่งเลย
A real jerk.
อืม
So what else is new?
ตัวละครตัวนี้ฉันจะให้มันเป็นตัวบวกให้หมด ต้องเป็นคนที่หงุดหงิด หัวร้อน
Hey, Dennis.
เฮ้ยเดนิส เดนิส
Hey!
หยุดเดี๋ยว นี้นะ
Not now, sis. I'm busy.
ไม่ใช่ตอนนี้น้องสาวฉันไม่ว่างนะ ถีบบันไดแม่งเลย
Hey! Quit acting crazy!
เฮ้บ้าอะไรไม่มีใครอยู่ทั้งนั้นอะไม่มีใครอยู่ทั้งนั้น เฮ้ย ฉันว่ามันต้องมีอะไรมาไอ้
Oh!
ฉันเกลียดมากเลยรู้ไหมฮะ
Jesus. You scared me, sweetheart.
ฉันไม่ชอบเลยจริงๆ เด็กบ้าเอ้ย นี่เธอ เธอเป็นคนหรือเปล่า เธอเป็นคนหรือเปล่าก่อน ฉันอยากจะรู้ว่าเธอเป็นคนหรือเปล่า เอาจริงไม่ใช่ฉันไม่เห็นนะเว้ย ฉันก็เห็นนั่นแหละ แต่แค่แค่แค่ชอบดูผ่านซอกนิ้วมากกว่า บ้านก็ไฟไหม้กันพอดีสิ เปิดทำไมไม่เปิดหรอก ฉันจะอยู่ในบ้านของฉันคนเดียวนี่บ้านของฉัน ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ อ้ายห้องนี้มันเงียบเหลือเกิน ฉันไม่ชอบเลยนะจริงๆแล้ว ฉันไม่กลัวหรอก โผล่มาสิ แน่จริงก็โผล่มาสิ เฮ้ย
Son of a
ตกใจเลย
bitch clock.
เฮ้ยถามจริงเหอะนี่ฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้จริงๆอะเนี่ย ตลกอย่างนั้นอ่ะ แอนโทนี่ที่อยู่ไหน เนี่ยแอนโทนี่
Anthony, I'm getting really pissed off.
ฉันเริ่มจะโมโหแล้วนะแอนโทนี่อ๋อต้องเป็นคนที่มารับพี่สาวมันแน่เลย
Swear if you don't answer me.
เฮ้ย มาทำอะไรเด็กบ้าเอ้ย
You could be right about my family.
เอาแล้วเด็กมันจะเผาบ้านแล้ว
I think so too.
แล้วนี่ใคร
Tanya, what's going on?
ธัญญาเกิดอะไรขึ้น
That little brat locked me out.
อ่ะ
It's fucking freezing.
ไอ้ ตุ๊กตาผี
I'll let you back in. Go easy on Megan.
เดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับมาเองเมแกน
Hold on.
รออยู่ตรงนั้นแหละ ไม่นะไฟไหม้แล้วผีไม่มาหรอกตอนนี้เพราะว่าเพลงมันตื่นเต้นฉันรู้นะ ฉันจะนั่งดู เพราะผีจะมามันต้องเงียบๆนิดนึงให้ฉันตกใจ
Shit! Megan!
ถ้ามาอย่างนี้ไม่มี แน่นอน
You in there?
เมแกนทำไมแกไม่เปิดประตูล็อกไปแล้วจะดับไฟยังไงแล้ว
The kitchen's on fire!
Are you fucking serious?
ตอนนี้ที่ที่ที่ครัวไฟไหม้แล้ว นี่แกตลกกันงั้นน่ะ
Megan?
เมแกน เมแกนหนีออกมาเถอะเมแกน
Dad?
พ่อ
Dennis?
ไฟไหม้แล้วพ่อ ถามจริงเหรอพ่อ
Mom?
มา ม
Where the hell is everybody? Hey, Dad!
พ่อตื่นสักทีเถอะพ่อไฟไหม้ขนาดแล้วพ่อยังจะหลับอีกเหรอฮะตื่น
Hey, Dad!
ยังไงก้มไม่ก้มก้มไม่ก้ม ใช่มันจะไปหายใจออกได้ยังไงเล่า เห็นไหมคนส่วนมากไม่ได้โดนไฟคลอกตาย พวกแกหายใจไม่ออกไอเด็กบ้าเด็กบ้ามาทำไมเด็กบ้าฉันไม่กลัวแกหรอกเพราะตอนนี้ไม่ใช่ jump scare นี่อะไร คาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้มันจะลอยขึ้นสู่ข้างบนอากาศอากาศข้างบนมันจะแน่นมากหายใจไม่ออกเราต้องก้มต่ำเมแกนกับผีดิแกมันนันเด็กปีศาจฉันไม่ช่วยแกหรอก หรือเปล่าฉันควรจะช่วยใครดีระหว่างเด็กเล็กกับเด็กโตเด็กเล็กเด็กโตเด็กเล็ก นางเด็กปีศาจ ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนางเด็กปีศาจ ปีนลงมาเธอต้องช่วยตัวเองบ้างแล้วนะ เข้าใจไหม ตกตายอีกดิ โอ้ยไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกแค่ชั้นสองเอง อ้าวตาย What the hell What the hell is this วะ อ้าว เจ้างั่ง ทำไมทุกคนดูฉลาดจัง สุดยอดไปเลยทุกคน
What have you done? Mom, stop! Too late!
What have you done บ้าเลยฉันไม่ได้ทำอะไรฉันแค่ถือไม้ขีดไอ้บ้าเอ้ย ฉันจะได้ขยับตัวหรือยัง ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยอันตรายทุกสิ่ง แม้แม้แต่สายฟ้าฟาดก็ตาม แต่ฉันจะไม่ขอเจอไอเด็กนั่นเพราะแกตายไปแล้วแกโดนไฟคอกแกโดนไฟคอกตาย ฉันเชื่อว่าเด็กนั่นต้องเป็นตัวการอย่างแน่นอน ฉันชื่อแอนดริวอายุสิบแปดปี College student ฉันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เรียนระดับชั้นมหาวิทยาลัยน่ะ
Teamwork at its finest.
เอ อ
I had this dream. It was so real.
ฉันฉันฝันนะฝันมันเหมือนจริงมากเลย
Flames all around us. It was
มันมีไฟไฟไหม้รอบๆเราเลย
grim.
That bang on the head must have been a beauty.
โอ้ มันโอ้
That trail the others are on will come out down the road.
โอ้โหเธอ คนโดนกระแทกที่หัวหนักไซ หนักสินะ
We'll meet them there.
ทำให้มันบวกกันไหม ฉันจะไม่ไปไหน กับแกทั้งนั้นแหละ
I don't think leaving the bus is smart. I'm staying here.
You can't stay.
เออเธอไม่สามารถอยู่
No one's been down this road since we crashed.
นี้ได้ อ่า ไม่มีใครมาเลยตั้งแต่ที่เราลดความอะ
No one knows we're here.
บวกดิครับ Who put you in charge
You got something to prove here? And who put you in charge anyway?
เออ บวก แล้ว
What is your problem?
เอ้ย ไม่รีแลกครับ เอ อ
I get that you're the professor here, but that doesn't mean you can tell us what to do.
นี่มา ฉันไม่ฟังอะไรอย่างแกทั้งนั้นหรอก
I never
relationship update แล้วครับ ตอนนี้บวกกันละ อ่า โอเค ตอนนี้คือสองตัวละครนี้คือซัดกันแล้วครับ
Can we stick together? I don't want to
เราอยู่ด้วยกันได้ไหม
wait on my own.
ฉันไม่ได้อยากรออยู่คนเดียว
guess he's right. We should all stick together.
ฉันว่าเขาโอเค เราชุด เออเราเราควร
I got no signal either.
อยู่ด้วยกันเนี่ย
Must be some kind of black spot.
อื
Or you didn't pay your last bill.
ม
You get that during the crash?
เอ๊ะ เหตุการณ์นั้นเกิดจากตอน ที่คุณ
Guess so.
ลดความอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าใช่นะ
We should catch up with the others.
เราควรตามคนอื่นไปได้ละ
We standing here all night or we going inside?
เราจะรออยู่ที่นี่ทั้งคืนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน เป็นชั้นที่จะรออยู่ตรงนี้ทั้งคืน รอสว่างก่อนค่อยว่ากันนะนะอืม แมวดำแน่ๆฉันรู้หรอกนะอ่ะไม่ใช่เหรอ นี่มันคือเมือง เมืองที่มีคนอยู่
Hi there. How you doing?
เอ่อสวัสดีครับ เอ่อคุณเป็นยังไงบ้าง คุณสบายดีหรือเปล่า
Excuse me,
ขอโทษนะ ครับ
but we're uh, looking for our bus driver.
แต่เรากำลังมองหาคนขับ
What?
อยู่คุณได้เจอใครบ้างไหม
Have you seen him?
อะไรนะ
Yeah, that's funny.
เฮ้ตลกจังเลย
What is?
ฮะ อะไรตลก ตลกอะไร ก็รู้นี่มันเป็นยังไง ฉันมาเขามาแล้วก็ไป
Anyway, I can't help you.
โอเค อะไรก็ช่างเถอะฉันช่วยอะไรนายไม่ได้หรอก
What is this guy's problem?
He was weird, that old guy.
เออเขาแปลก
Sure was something off about him.
มากเลยคนคนนั้นอะ
Why come to Creepy Central just to get a top hat?
พอยหวยพลิกไปแล้ว
What does that mean?
ฉันเกลียดการแพนก็อ่ะโอเคมีคนอยู่ด้วย เฮ้ยจิ๊บฮึบฮึบ
Can you two make an effort to keep up?
ป้านำดิทำไมป้าไม่นำวะถามจริงเหรอป้าไม่นำนะไปโถ่เอ้ยฉันรู้หรอกนะทำไมฉันจะไม่รู้เฮ้ยแว่นแว่นกระเด็น
Hey, can you come over here?
อันนี้อันนี้
What's wrong?
เป็นไง
I just saw someone in the woods.
ไม่ไม่ฉันกลัวกลัวไม่สมจริงไง
I can't see anyone.
เดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ฮาไม่ใช่หรอกฉันกลัวไม่ฮา
I definitely saw someone.
ไง
one hundred percent.
Sorry, I don't buy it.
เออ
Nobody would be out here at this ungodly hour.
ฉันเจออะไร บางอย่าง
Fine. Don't believe me.
แล้วฉันตกใจ อะไรเฮ้ย
You two, we need to stick close.
เฮ้ยเฮ้ย
What the hell? Did you hear that?
What on earth is that?
มันคืออะไรวะ น่ะ
Okay, very good. We're freaked.
โอเคเยี่ยมมาก ตอนนี้เรากลัวมาก
Who's there?
แล้ว
Whoever you are, this isn't funny at all.
บอกมาว่าใคร ออกมา
John, where are you?
ว่าไม่ตลกเลยนะแดเนียลเทเลอร์จอห์นฉันไม่ตลกนะ
Daniel? Taylor? Come on, John, where are you?
ออก มาอยู่ไหนฉันไม่ตลกนะออกมาได้แล้วเลิกแกล้งได้แล้ว
This isn't funny.
Hey. Come and check this out.
What on earth is that?
What on earth is that?
Not a clue.
ฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรน่ะ ตุ๊กตาฟูดูยังไงล่ะ ไม่เอา ไม่หยิบ อ่ะเด็กน้อยไอ้ไอ้บ้าเอ้ย
What is your name, sir?
ฉันอุตส่าห์ไม่หยิบตุ๊กตาของเธอ เธอจะมาดอกฉันทำไม ฉันชื่อแอนดริว ฉันไม่ได้ตกใจเลยเลย
Um, Andrew?
ฉันชื่อแอนดริวน่ะ
Andrew? And your name, lady?
ใช่
Who the hell are you? Why are you dressed like that?
นี่คือคือตัวอะไรน่ะทำไมแต่งตัวแบบนั้น
I am called Mary.
ฉันชื่อแม รี่
I fashioned her with my own hand.
ที่ฉันร้องเพลงยังไงล่ะอ่านี่คือตุ๊กตาของฉันเอง
She looks just like the one beside you.
เมื่อกี้ ฉันไม่ได้เล่นเลยนะ
Would you kindly come play with me?
เข้ามาเล่นกับฉันสิ
Come play.
มา มาเล่นด้วยกันสิ
Come play with me.
What witch's trickery is this now, Mary?
เฮ้ย แม รี่
I've done nothing.
ของพวกนี้คืออะไร
Hold your tongue. I see what you truly are, Mary.
เงียบไปเลยนะ <laughs>
Reverend Carver's affection for you will be shaken loose when he learns of your infidelity with the devil.
Amy, come back here.
อีเม
To the bard for some
โอเค พอแล้วเพราะว่าฉันมานานเกินไปแล้วนะ โอเค
inspiration.
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีงานอีกฉันจะถามก่อนเลยว่าเกมสยองฝันหรือเปล่า ถ้าเกมไม่สยองฝันฉันถึงจะเล่นนะ ไม่เอาสยองฝันนะนะ เฮ้ย